สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Manon Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มีรถนะครับของ Greenlight นะ นะครับก็ได้มาจากพี่นัทนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เจ้าตัวไอนะไว้ตรงมุมนี้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปร้านพี่นัทนะครับ ลองเข้าไปดูเนาะว่าพี่นัทนะครับเขามีรถอะไรบ้างเนาะของดีๆเยอะนะครับร้านนี้สั่งซื้อทางออนไลน์ในกลุ่มรถเหล็กได้เลยนะครับ ก็ คันนี้นะครับเป็นเจ้า Chevrolet เนาะมาดูตัวรถกันเลยดีกว่า นี่นะครับก็คือเจ้าตัวรถ Chevrolet นะครับ Convertible เนาะเป็นเปิดประทุนนะครับใต้ท้องนะครับ ใต้ท้องนะครับก็จะมีคำว่า Greenlight นะครับก็คือแบรนด์เนาะของเจ้าคันนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวสกรีนนะครับหมึกสีดำ 2012 นะครับ Chevrolet Camaro SS นะครับ พื้นท้องนะครับเป็นเหล็กแน่นๆหนักๆเลยนะครับ งานของ Greenlight เนาะ ด้านหน้าตัวรถนะครับ กระจังหน้าก็จะมีโลโก้ Chevrolet นะครับลายตะแกรงข้างหน้านะครับทำมาสวยงาม ไฟหน้านะครับแต้มสีบรอนซ์มาเนาะ นะครับสปอตไลท์ก็แต้มสีมานะครับ แล้วก็ตรงด้านหน้ากันชนนะครับ ก็จะมีเส้นคาดสีน้ำเงินนะครับ เป็นเส้นคู่เลย วิ่งยาวนะครับ ขึ้นฝากระโปรงนะไปจนถึงด้านท้ายรถนะครับ สวยงาม ฝากระโปรงนะครับก็จะมีโลโก้ Chevrolet อยู่นี่สวยๆนะครับ กระจกหน้าก็เขียนคำว่า Chevrolet นะ สวยงามเลยนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับล้อนะครับ สีโครเมียม สวยงามเด่นชัดเลยนะครับ แบบ 5 ก้านนะ เป็นล้อยางจริงนะครับ เจ้างานของ Greenlight จะเป็นล้อยางจริงนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมีคำว่า Camaro นะครับ แล้วก็ตรงประตูนะครับ ก็จะมีเลข 500 อยู่นะครับ มีนี่ครับ สัญลักษณ์ของ Chevrolet นะครับ แล้วก็มีคำว่า Chevrolet Official Vehicle นะครับ สวยๆนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะสีที่นั่งแบบสีดำนะครับ พวงมาลัยคันเกียร์นะครับ ให้รายละเอียด detail มาดีทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหม แจ่มนะครับ ด้านท้ายนะครับ นี่ปลายท่อนะครับ สีบรอนซ์นะครับ ปลายเบ้อเร่อเลยออกสองฝั่งนะครับ ตรงป้ายทะเบียนก็มีตัวหนังสือเขียนนะครับ แต่ผมมองไม่เห็นนะ ไม่ค่อยชัดนะครับ ไฟท้ายนะครับก็ทำการแต้มสีมาอย่างสวยงาม แล้วก็มีโลโก้ Chevrolet อยู่ตรงฝากระโปรงท้ายด้วยเห็นไหม นะครับสวยงามเลยนะครับกับเจ้า Chevrolet Camaro นะงานของ Greenlight คันนี้มีลูกเล่นสามารถเปิดฝากระโปรงหน้าได้ แบบนี้นี่นะครับ มองเข้าไปนะครับก็จะเห็นเครื่องยนต์นะครับนี่แบบ V8 นะเห็นไหม แจมๆเลยนะครับกับ Chevrolet Camaro นะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะ คลิปนี้นะครับก็เอางานของ Greenlight นะครับก็เป็นงานอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่สวยงามรายละเอียด detail ดีนะครับใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้าไปที่กลุ่มรถเหล็ก Greenlight ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันเนาะนะครับ เพื่อนๆสนใจจะได้ไปหาซื้อกันได้นะครับ คลิปนี้นะครับก็เอางาน Greenlight นะครับกับเจ้า Chevrolet นะครับ Camaro Convertible เนาะมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับถ้าถูกใจช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ